Oh my God.
Talk to me <sighs> ยอมรับนะครับผมว่าหนังเรื่องนี้ผมคิดหัวข้อรีวิวได้ยากมาก เพราะว่ามันมีหลายชื่อเหลือเกินและอีกอย่างก็คือมันมีเส้นบางๆกั้นระหว่างการตั้งชื่อเรื่องกับการด่าหนังเรื่องนี้ครับผม คือ <laughs> ไม่ได้ด่าไปในทางที่แย่นะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองมา list รายชื่อหัวข้อหนังที่ผมตั้งให้ฟังแล้วกันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหนังที่สยองขวัญผสมกับความสนุกอย่างลงตัว โอ้โห <laughs> หรือว่าหนังสะท้อนความดำดิ่งของมนุษย์ โอ้โห จะจิตวิทยาไปไหนใช่ไหมครับผม แต่สุดท้ายผมก็น่าจะเลือกหัวข้อนี้ครับผม นั่นก็คือหนังที่ตัวเอกโง่ชิบหาย <laughs> นั่นแหละครับผม เป็นหนังสยองขวัญมามืดกันอีกแล้วครับพี่น้อง แต่หลังจากฉายไปได้ไม่นานก็ถูกจับตามองกันเป็นอย่างว่าเล่น ซึ่งแน่นอนว่าฉายจากต่างประเทศมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ก่อนที่จะเข้ามาฉายที่ไทย รายได้ก็เป็นตัวบ่งบอกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ที่พยายามทำออกมาซึ่งแน่นอนว่าจากทุนสร้างแค่ สี่จุดห้า ล้าน แต่กำไรเนี่ย แต่หลากหลาย สิบ ล้านไปแล้ว กลายเป็นว่าหนังสยองขวัญทุนต่ำเรื่องนี้ ไม่ว่าจะจากกระแสทางใดก็ตาม ไม่ว่าจะปากต่อปากหรืออะไรก็ตามครับผม จนทำให้หนังพุ่งทะยานไปสู่กำไรอู้ฟู่ หนังสยองขวัญเรื่องนี้ครับผม Talk to Me คุยกับเฮา <laughs> จะเป็นยังไงนั้นจากปากผมไปรับชมกันเลยครับผม
So where'd you get it from anyway?
Apparently it was the hand of someone who could connect with the dead.
I heard it was the hand of a Satanist. And the other hand's just out there.
หนังสยองขวัญเรื่องนี้ครับผม มีกลิ่นอายหนังทุนต่ำอย่างรุ่นพี่ Get Out ซึ่งบรรยากาศมันจะพาไปจนทำให้เรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันมีอะไรที่ไม่ปกติ ถึงจะเป็นแนวหนังที่คล้ายกันหรือเหมือนกัน แต่ก็ยังแตกต่างกันสุดขั้วครับผม จากจิตหลุดภวังค์กายมาเป็นผีหลอกวิญญาณหลอน <laughs> หนังเรื่องนี้ครับผม มีเส้นทางของตัวเองอย่างชัดเจน และเล่าเรื่องความสยองขวัญได้สอดคล้องกับคนดูในวัยเด็กหลายๆคน ถ้าเปรียบเทียบเป็นที่ไทยเราแล้วก็ผีกล้วยแก้วครับผม <laughs> มันเป็นความรู้สึกกลัวและสนุกไปในเวลาเดียวกัน ไอสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราควบคุมมันได้เนี่ย มันทำให้เรารู้สึกไม่กลัวครับผม แต่ถึงยังไงแล้วนั้น เมื่อเราไม่รู้จักมันดีพอ ก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งมันตั้งแต่แรก นี่คือนิยามของความสยองขวัญที่เกิดจากกลุ่มคนกลุ่มเล็กๆที่เล่นพิเรนกัน สู่สิ่งที่จะคาดไม่ถึง
You know the drill. Say, talk to me.
Talk to me.
หนังเรื่องนี้เป็นหนังผีใช่ไหม คำตอบคือใช่ หนังเรื่องนี้มีการเล่นไสยศาสตร์หรือมนต์ดำใช่ไหม ก็คำตอบมันก็คล้ายๆอยู่อะนะ แต่เป็นอะไรที่ประมาณว่าเราไม่รู้จักมากกว่า แล้วก็ <coughs> หนังเรื่องนี้คุยกับวิญญาณได้ใช่ไหม คำตอบก็ ก็ใช่นะ แต่มันให้มากกว่านั้น และหนังเรื่องนี้น่ากลัวใช่ไหม คำตอบผมคือใช่ แต่ไอ้ที่น่ากลัวไม่ใช่เพราะผี <laughs> บิวอะไรเนี่ย นี่แหละครับผม นี่คือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกถึง Get Out แล้วก็หนังเรื่องอัด ซึ่งทั้งคู่นี้เป็นผลงานของจอร์แดนพิล ถ้าบอกว่าหนังเรื่อง Talk to Me ได้แรงบันดาลใจมาจากหนึ่งในสองเรื่องที่ผมกล่าวถึงนี้ ผมเชื่อนะ เพราะมันมีอะไรหลายอย่างที่ดูแล้วมันเหมือนแบบเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยทำให้คนดูดูแล้วนึกถึงอะแต่สิ่งที่มันดีกว่านั้น นั่นก็คือบรรยากาศของหนังเรื่องนี้ครับผม มันเป็นหนังที่ดูเรียวมากด้วยความที่เป็นธรรมชาติกับความที่ไม่เป็นธรรมชาติ มาเจอกันในช่วงเวลาเดียวกัน มาทำให้ผมเอ่อเห็นฝีไม้ลายมือของหนังเรื่องนี้ ที่เขารังสรรค์ขึ้นมากับฉากที่โดนวิญญาณเข้าสิง มันเป็นธรรมชาติมาก ดูดีและน่ากลัวไปในเวลาเดียวกัน และอารมณ์ของนักแสดง บทบาท character ที่ดูโดดเด่นไปในแต่ละตัวละครนั้น มันทำให้หนังเรื่องนี้โดดเด่นอย่างที่ควรจะเป็นเลยล่ะครับผม
Run. I'm not gonna stop.
What was it?
Run.
เข้ามาสู่ช่วงประสบการณ์ใหม่ของหนังสยองขวัญ <coughs> ปกติหนังสยองขวัญนะครับผม มันจะเน้นไปในทางที่ตัวเอกเป็นคนดี เจอแต่เรื่องร้ายๆอะไรแบบนี้ แต่เรื่องนี้ครับผมดันกลับกลายเป็นว่าตัวเอกที่เป็นคนเฮงซวยอยู่แล้ว ยังพาตัวเองมาเจอเรื่องร้ายๆอีก เอาเป็นว่าผมขอขยายความคำว่าเฮงซวยก่อนละกันนะครับผม ก่อนที่คนดูคลิปนี้จะเคืองไปกว่านี้ครับผม คือไอ้คือจะให้ผมพูดแบบสั้นๆได้ใจความแล้วหรอก็ มันคือการเห็นแก่ตัวครับผม เห็นแก่ตัวขนาดไหนนั่นแล้วก็ คือการเห็นแก่ตัวถึงขั้นที่ว่า มันเอาคนรอบข้างมาซวยไปด้วยอ่ะ โอ้โห เรื่องนี้ผมเห็นแล้วผมเคืองมากๆเลยแหละครับผม รวมทั้งนิสัยอื่นๆที่ดูแล้วขัดใจมากๆ ไม่ว่าจะหัวเบาใจอ่อนโดนหลอกง่าย ครอบครัวไม่เอา กะจะเอาแต่ผัวเพื่อน อ้าว เอาเป็นว่าเพื่อให้รู้ถึง character นะครับผม character ตัวเอกที่ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับผม เหมือนเขาตั้งใจมาปั่นคนดูอะตั้งใจแบบว่าปกติคนดูหรือว่าผมหรือว่าใครหลายๆคนนะครับผม มักจะไม่ชอบบทบาทตัวละครที่ปูมาให้โง่เพื่อมาตาย เพราะมันจะมีสารพัดอย่างที่ทำให้เราดูและขัดใจ ทั้งนิสัยไม่ดีเห็นแก่ตัวหรือ <sighs> ใช่ครับผม แต่เรื่องนี้กลับกลายเอามาเป็น character หลัก หรือใส่ให้ตัวเอก และยอมรับเลยว่าใจกล้ามาก และหนังเรื่องนี้ครับผมมันเป็นการปิดสวิตช์หนังหรือว่าจบเรื่องได้อย่างโคตรเคลียร์แบบว่าแบบเคลียร์ใจโคตรๆเลยและหนังเรื่องนี้ครับผมถือว่าเป็นการจบที่แบบว่า จบปุ๊บรู้เลยไม่ต้องสานต่อไม่ต้องแบบไปถอดความต่อหรืออะไรก็ได้นะครับผม โอ้ย หนังเรื่องนี้ถามว่าข้อเสียน่ะมีไหมถ้าสำหรับผมแล้วผมมองว่ามันเป็นข้อขัดใจมากกว่านะครับผมมันมีอยู่ฉากหนึ่งที่พ่อลูกคุยกันโอ้โหพี่บ้านก็ออกจะใหญ่หรูหราแต่โอ้โหบ้านจะกระโดนตัดไฟ <laughs> คือแบบแล้วยังมาขยี้ตอนอ่านจดหมายด้วยนะผมอะหลุดตั้งแต่ตอนนั้นละไอ้ที่หลุดเนี่ยหมายถึงอารมณ์นะคือแบบว่าหนังถ้ามันจะมาเวสยองขวัญอีกรอบเนี่ยคือผมจะไม่กลัวละเพราะความรู้สึกผมยังไม่เคลียร์กับตรงนั้นอยู่คือใจใจหนึ่งผมก็คิดแหละว่าโอเคเข้าใจเขาเขาอยากให้คง mood and tone แบบนี้เอาไว้แต่ปัญหาของมันคือมันดันไปขัดกับอารมณ์ร่วมของหนังนี่สิครับผมก็ถือว่าเป็นข้อเสียนะ ก็ <laughs> คิดไปแล้วมันก็มีมุมตลกอยู่เหมือนกันนะเอาเป็นว่านี่แหละครับ Talk to Me อู้กับเปิ้ลนะครับผมหรือว่าหนังสยองขวัญม้ามืดที่ผมดูแล้วมันก็สมควรจริงๆแหละที่ได้กำไรขนาดนี้สำหรับหนังอ่ะหนังสนุกปลุกบรรยากาศใหม่ๆของหนังสยองขวัญและยิ่งไปกว่านั้นหนังน่ะคู่ควรกับการดูสุดๆเลยล่ะครับผมสำหรับใครสายหนังสยองขวัญหรือหาหนังดูกับแฟนหรือมีกลุ่มเพื่อนกลุ่มคณะอย่าให้พลาดกับหนังเรื่องนี้ครับผม Talk to Me ว้าวกับอ้ายหนังเรื่องนี้ผมให้แปดเต็มสิบครับผมโอ้ย ประสบการณ์ใหม่บรรยากาศใหม่และทุนต่ำที่แบบมีไอเดียจัดจ้านจริงๆสำหรับหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับกับอาทิตย์นี้โอเคมากับรีวิวหนังอีกละ <laughs> เอาเป็นว่าก็ไม่พ้นกับหนังอยู่ดีนะครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามารับชมนะฮะถูกใจลืมกดไลค์ติดใจลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ช่อง Myplay Safe นะครับผมและใครที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมสำหรับผมนุขอตัวลาไปก่อน see you goodbye ครับผม ก็ขออภัยด้วยถ้าสมมติว่าฟังจากคลิปนั้นมาสู่คลิปนี้ทำไมเสียงพูดแปลกๆมันอู้อ้าหรือแบบ เหมือนผมพูดแบบไม่ค่อยชัดเลยก็เนื่องจากเป็นร้อนในที่แก้มนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ